ผมเป็นรอปภกะดึกของคอนโด ทุกคืนจะเห็นแสงไฟส่องมาจากชั้นสิบสองของตึกฝั่งตรงข้าม แต่ห้องนั้นปิดตายตั้งแต่มีคนกระโดดเมื่อปีก่อน เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณก้องครับ ทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยกะดึกของคอนโด ย่านใจกลางเมือง เวลาทำงานของผมจะเริ่มตั้งแต่สองทุ่มถึงแปดโมงเช้า หน้าที่หลักคือการเดินตรวจรอบตึกครับ เฝ้ากล้องวงจรปิด และคอยเปิดปิดประตูให้กับผู้อยู่อาศัย คอนโดนี้มีสองตึกตั้งขนานกัน ตรงกลางเป็นลานจอดรถกลางแจ้ง ภายในตึกฝั่งตรงข้ามกับตึกผมมีห้องหนึ่งที่อยู่ชั้นสิบสองครับ มันตรงกันผมจำได้เป็นอย่างดี เพราะเมื่อปีที่แล้วเคยมีผู้หญิงเจ้าของห้องนั้นกระโดดลงมาจากระเบียงเสียชีวิตครับ ตั้งแต่นั้นห้องก็ถูกปิดตาย ไม่มีใครเช่า ไม่มีไฟ ไม่มีการเข้าออก คืนหนึ่ง ในขณะที่ผมนั่งเฝ้ากล้องอยู่ที่หน้าป้อม เวลาประมาณสักตีสองได้ ผมหันไปมองตึกฝั่งตรงข้ามตามปกติครับ แล้วเห็นไฟฉายครับอันเล็กๆส่องออกมาจากในห้องห้องนั้น ห้องที่มีคนกระโดดลงมานั่นแหละครับ เหมือนมีใครกำลังเดินเอาไฟฉายส่องไปทั่วห้อง ผมคิดว่าอาจจะเป็นฝ่ายนิติเข้ามาตรวจสอบหรือเปล่า แต่ที่น่าแปลก แล้วทำไมถึงไม่แจ้งกับรอปภล่ะ พอผมลองกดกล้องซูมเข้าไปใกล้ๆ กลับไม่เจอใครเลยครับ เห็นเพียงแค่แสงเคลื่อนที่ไปมาอย่างช้าๆในที่มืด ผมเดินไปถามกับรอปภครับ ที่อยู่เวรอีกจุดว่ามีใครขึ้นไปด้านบนนั้นหรือเปล่า เขาก็ส่ายหัวนะ แล้วก็บอกว่าไม่มีนะพี่ คุณก้องก็เลยชี้ไปให้ดูครับ แต่แสงมันก็หายไปโดยทันที คืนนั้นผมเริ่มกลับบ้านด้วยความรู้สึกน่าขนลุก แต่ก็อาจจะคิดว่าแสงสะท้อนไหม ตาฝาดไหม ก็ได้แต่นั่งงุนงงกับตัวเองครับ แต่เรื่องมันดันไม่จบเพียงแค่นั้น คืนที่สามครับ หลังจากที่เจอสามวันต่อมา เวลาเดิมไฟฉายมันมาอีกแล้ว ครั้งนี้คุณก้องยืนเฝ้าอยู่นานเลยครับ เห็นมันค่อยๆส่องจากระเบียงไปยังหน้าต่าง แล้วหยุดนิ่งที่หน้าของผมครับ ไฟส่องมาที่หน้าผม ทันใดนั้นครับ ไฟมันก็หันขึ้นบนเพดาน แล้วส่งสัญญาณกระพริบสามครั้งครับ คล้ายๆกับสัญญาณในการเรียกให้ผมไปดูใกล้ๆ คุณก้องเลยตัดสินใจครับ ขอกุญแจสำรองขึ้นไปที่ชั้นสิบสองของตึกนั้น หลังจากที่เดินมาที่หน้าห้องนั้น กลิ่นอับและฝุ่นตีขึ้นจมูกโดยทันที ที่หน้าประตูมีตาปิดผนึกเก่าๆที่ขาดบางส่วน คุณก้องไขกุญแจเปิดเข้าไปครับภายในมืดสนิทมากๆครับไม่มีไฟในการใช้งาน พื้นที่เต็มไปด้วยฝุ่นหนาแต่กลางห้องกลับเห็นรอยเท้าน่าจะเป็นของผู้หญิงครับร่องรอยค่อนข้างที่จะใหม่เดินวนไปวนมาครับและบนโต๊ะติดหน้าต่างมีกระดาษแผ่นหนึ่งติดไว้ว่าช่วยเปิดไฟทีคุณก้องก็ใช้ไฟฉายของตัวเองครับส่องไปทั่วห้องแต่ก็ไม่เจอใครแต่จังหวะที่ส่องไปตรงมุมห้องถ้าไม่พลาดครับเหมือนว่าจะเห็นผู้หญิงยืนก้มหน้าอยู่พอคุณก้องกระพริบตาเงานั้นมันก็ได้หายไปแล้วคุณก้องเลยตัดสินใจครับรีบปิดประตูและลงมาที่ด้านล่างแต่ในคืนนั้นกลับได้ยินเสียงคลื่นวิทยุสื่อสารครับเหมือนมีสัญญาณรบกวนและผู้หญิงก็พูดมาว่ามองออกไปสิคุณก้องครับก็เลยยืนมองที่ฝั่งตรงข้ามอีกครั้งแล้วแสงไฟฉายมันก็มาอีกแล้วครับแต่รอบนี้ส่องมาถึงผมพอดีเป๊ะเลยฮะส่องตรงมาที่ผมนั่นแหละและเช้าวันต่อมาคุณก้องเลยลองเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับเพื่อนก็หน้าซีดเลยฮะก่อนที่จะบอกว่าคืนก่อนที่เจ้าของห้องจะกระโดดเธอโทรหาฝ่ายนิติหลอดไฟในห้องมันดับหมดเลยครับและขอให้คนขึ้นไปช่วยแต่ไม่มีใครไปคืนนั้นเพื่อนบ้านได้ยินเสียงเคาะที่หน้าต่างและเห็นแสงไฟครับวนไปวนมาก่อนที่ร่างของเธอจะตกลงมาจากด้านล่างตั้งแต่นั้นทุกครั้งที่หลอดไฟชั้นสิบสองดับสนิทก็จะมีเห็นคนบางคนครับส่องไฟฉายอยู่ในห้องนั้นครับและคุณก้องก็รู้ดีว่าหลังจากที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดนั่นคือวิญญาณของผู้หญิงที่กระโดดลงมาอย่างแน่นอนในท้ายที่สุดเราก็อาจจะยังไม่ได้ทราบได้ว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ส่วนสิ่งที่เรารู้ได้มีเพียงอย่างเดียวครับช่วยเปิดไฟหน่อยแล้วยังไงต่อนี่คือสิ่งที่คุณก้องก็ยังไม่ทราบแต่ถามว่ากล้าที่จะสืบเรื่องอื่นๆต่อไปอีกหรือไม่คำตอบก็คือไม่ครับทุกวันนี้คุณก้องก็ยังเห็นไฟฉายครับส่องไปส่องมาเดินวนๆเวียนๆอยู่แบบนั้นในห้องนั้นครับแต่คุณก้องก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่งอีกแล้วเพราะได้รู้แล้วว่านั่นเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตอีกแล้วนั่นเองครับ